เพื่อน ดูนี่สิ3 ปี 3 ปีเต็มๆบ้านนี้เป็นของกูสักที
ส่วนกู ก็งั้นๆปีนี้ ได้รถมาแค่คันเดียว
เออไอเชน ได้ข่าวว่ามึงขยายบริษัทอีกแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็เรื่อยๆแหละเพื่อน
แหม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  ดูนี่สิ เอาผาด เอาผาดเว้ย
เออ ได้โชคว่ะ
เออ มึงลองโทรหามันดูดิ
เปา ชื่อสุดที่เราแต่งงานอยู่ไหนอะ
พี่จะเอาไปทำอะไรอ่ะ
ก็เชนโยกันกลับมาแล้ว วันนี้เขานัดกินข้าวกัน นานๆได้เจอกันทีพี่ก็เลยอยากแต่งตัวดูดีหน่อยอะ
อะไรนะ ไปเจอเพื่อน พี่เพื่อนพี่อะเขาได้ดีกันหมดแล้วทุกคนน่ะ พี่คิดว่าเพื่อนพี่เขาอยากเจอพี่เหรอ
นี่เธอพูดอะไรของเธอเนี่ย ก็อย่าเจอสิ เห็นไหม เขาส่งข้อความเสียงมาแล้ว
นี่โชค ทุกคนมาครบกันหมดแล้วเนี่ย นายอยู่ไหนเหลือนายคนเดียวอยู่เนี่ย
โอเค โอเคได้ เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวนี้แหละ
พี่จะไปไหน ฉันไม่ให้ไป เพื่อนพี่เขาได้ดีกันหมดแล้วทุกคนน่ะ พี่ไปก็ไปให้เขาสมเพชเปล่า
เธอพูดอะไรของเธอเนี่ย เพื่อนพี่กับพี่แต่ละคนโตด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก พี่รู้จักพ่อเขาดีว่าพ่อเขาไม่ใช่คนแบบนั้น
ๆไม่ใช่เป็นคนแบบนั้นงั้นเหรอ เดี๋ยวฉันจะทำให้พี่เห็นเองว่าเพื่อนพี่อ่ะเป็นคนแบบไหน ฮัลโหล พี่เชน ตอนเนี้ยพวกพี่ก็รวยกันหมดแล้ว พี่โชคเขาคงไม่เหมาะที่จะไปหาพี่หรอกนะ อีกอย่างวันนี้พี่โชคเขาก็ต้องไปทำงานที่สวน พวกพี่กินกันเถอะไม่ต้องรอเขาหรอก
โหซอหยุดแค่วันเดียวไม่เห็นเป็นไรหรอก เพื่อนอ่ะนานๆเราจะได้เจอกันที
พี่โชคเขาต้องทำงานเก็บเงินมาซ่อมบ้าน ตอนเนี้ยบ้านของเราก็พัง หลังคาก็รั่ว
อืม โอเคโอเคซอ
เธอพูดอะไรของเธอเนี่ย
เห็นหรือยัง เพื่อนพี่เขาได้ดีกันหมดแล้ว ไม่มีใครเขาจะมาคบพี่หรอกนะ พี่ยังคิดว่ามันเหมือนสมัยก่อนอยู่เหรอ มือถือมานี่ ไปทำงานได้แล้ว
โชค พวกเราจะช่วยนายทำงาน หาเงินไปซ่อมบ้าน